เด็กแม่งอยู่ดีชนมั่วเลยชนตุ้ม เจอลมยิงเปล่าสองด้าน
ชนบ้านไม่เคยตายนะครับ ผมของผมอะชนบ้านไม่เคยตายอะมีแต่เขามาชนแล้วเราตายอะ
ผมเวลาผมโดนชนมันชอบชนแบบบ้านมีสามหลังไปชนบ้านตรงกลางโดนบ้านซ้ายขวายิงฟรี
โดนลมหรือรออะไรอะ เวลาโดนชนอะ
น่าจะไม่มีคนนะ
เจเต
น่าจะไม่มี
ไม่มีไม่มี เชฟตันเป็นเมืองที่คนไม่ค่อยลง
รู้ได้ไงเราล่องกลางนี่
เอาพี่เอาโซนนี้ก็ได้เนี่ยขวานะพี่เอาขวา
เดี๋ยวผมเอา
เดี๋ยวฟาร์มท้ายก็ได้
เดี๋ยวผมเอาซ้ายก็ได้ เอาฟาร์มซ้ายก็ได้
ไปเอาลายเอาเลยคนละมุมเลยเดี๋ยวผมออกเมืองให้ผมจะออก ฟาร์มไกลๆ ฟาร์มกันเลยมันจะมีเส้นแบ่งอยู่อะฟาร์มเลยคนละช่อง สามแยก ไปที่ใหม่ก่อน
ไอเคนี่มันนิ่งไหมพี่
นิ่งครับ แต่มันลั่นช้าครับ
อืม
แต่คือมันแรงเท่ากอซ่าเลยนะ
ถ้ามันลั่นเร็วอะ แบริวไม่ได้เกิดอะ
อ๋อคงเล่นเอเคกันหมดอ่ะ
เพราะอารมณ์เหมือน M4 อ่ะ
มันวัดไม่ไหวครับมันลั่นช้า
มันนิ่งมากเลย
M4 คนยังไม่เล่นเลยตอนเนี้ย
ถึงมันจะเพิ่ม
ปืน
damage มันก็ไม่ work เหมือนเดิมผมลอง
ผมว่ามันควรเอา ระบบกรอบเขียวออกไป
เอาเกาะเขียวออกดีกว่า
มันจะได้เท่าเทียมกับทุกปืนอะ
อย่างนี้ main หลักก็เล่นพวกลูกเจ็ดก็จบแล้วเจอตัวเขียว
เค รีเฟกใส่บอทวะ
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
แต่เกมนี้มันดีเนาะมัน drop scope เยอะดีอะ
มันตับของดีกว่าโมบาย
เออ mobile หาแบบโอ้โหไอ้เฮียกี่หลังอะถึงจะได้คูณแปดอะ
แทบหาไม่ได้ โอ้ mobile ผมเลิกเล่นแล้วมันอันนี้ยิงกันข้ามเขามันเวอร์เกิน
อืม
SLR แม่งไม่มีประโยชน์เลย
เตะทิ้งเลยปืนค้อนอ่ะเตะทิ้งไป
เฮีย
มีแต่ไอโฟสเปซโมบายอะ
แบบ M7 สเปรย์ข้ามเขาดีกว่าเยอะ
ต้องมีบทบาททุกปืนเนาะถึงจะสนุก
เมื่อกี้ถ้ามันเล่นพวกปืนเคาะน่าจะเอามันลงอยู่นะไอตัว AW อะไอเหี้ยสวนนัดเดียวนอกเลยเมื่อกี้
มันแบบมันให้เรายิงอ่ะเอาง่ายๆมันวัดเลยอ่ะให้ยิงอ่ะ
เออมันยืนให้พี่ยิงเลยพี่เคาะมันหัวแตกอยู่นะเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่น็อกไง
เออมันวัดหัว
มันไม่น็อกหรอกปืนคอ
ผมรู้ละเราต้อง snap ไปพี่ snap ออกมาเคาะแล้วก็เข้า snap ออกมาเคาะแล้วก็เคาะ
เออ snap เคาะนั่นแหละพี่ก็เคยทำอยู่ แต่ก็ ยิงยากเหมือนกันนะ snap เคาะนี่ก็ต้องเป๊ะจริงๆ
ยิงยากยิงยากต้องฝึกอ่ะ
ต้องเป๊ะจริงนะ
ต้องฝึกบ่อย
ผมนิ่งไง ผมไม่กดไอเหมือนพี่อ่ะที่พี่กดตะขบแล้วกดเอียงเอี้ยวใช่ไหมผมกดเอี้ยวอย่างเดียวอ่ะ
เออมันเลยอันนั้นไงใช่ใช่
เพราะพี่เลยจับเป้ายากใช่ไหมกดตะขบด้วยกดเอี้ยวด้วย
แต่ระยะประชิดมันจะคล่องกว่าไงถ้าเป็น4 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ๆเวกเตอร์มันไหนหมดวะ หาเวกเตอร์ไม่เจอ
ผมปิด gyro แล้วนะพี่ไหมเชื่อปะ
ไม่เจอ
พี่ว่าแล้วแต่คนถนัดนะบางคนปิดใจโลก็คล่องเหมือนกัน
ไม่เจอ
นิ้วเร็วอะไรเงี้ย
ผมเปิด
พี่เปิดเหมือนกัน
ผมเปิด
ไม่รู้ดิผมปิดอะ
มันแล้วแต่คนถนัดอะ
ผมเปิดแล้วมัน
เออ
ไม่อันนี้เท่าไหร่วะเลยปิดเลย
เวียนหัวใช่ไหม
มันก็ชินแล้วนะที่เล่นไปอ่ะ3-4 วันอ่ะมันชินแล้วนะสำหรับผมอ่ะ
แต่รู้สึกมันยังไม่นิ่งใช่ไหม
ผมเปิดเจโรสองวัน
มันไม่นิ่งอะเอาง่าย
อ่าแบบมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่อะ สักเดือนหนึ่งอ่ะถึงจะคล่อง
อืม
มันช่วยอะไรพี่เปิดตอนเนี่ย
ยิงนิ่งขึ้นถ้าคนถนัด
ใช่ยิงนิ่งขึ้นจริงๆนะมีแต่คนถามพี่ว่า ใช้ไอ้อะไรนะเขาเรียกเมาส์ไอ้ยอะไรนะตัวจอยไฟฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ มันคมได้ถ้าเป็นไจโรอะ
แล้วก็มันเวลาเราเจอแบบ ตัวเคสอะเรารีบหันไปยิงทัน
ใช่ใช่ใช่
มันสวนทัน
ไม่แต่แบบผมเปิดไม่เปิดผมก็แบบรู้สึกเหมือนเดิมอะพี่ผมเลยปิดดีกว่า
อ่าแล้วแต่ชอบเลยก็ได้
อ่าเข้าใจ feel ว่าแบบเปิดแล้วก็ยิงก็เหมือนเดิม แบบมันก็นิ่งนิ่งเหมือนเดิมอะนิ่งเท่าเดิมอะง่าย
เหมือนมันช่วยเรื่องอะไรอะแบบสมมติมีสองตัวใช่ไหมวิ่งมา
ๆแบบปิดดีกว่า
reflex ไวง่าย reflex ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า reflex ง่ายกว่าอะไรประมาณเนี้ย
เราแค่หันไปปึ๊ดเดียวก็ได้อะ
SLR ครับ
ผมใช้ gyro หาเวกเตอร์ครับหายไม่เจอเลยครับ <laughs> ไอ้เบอร์สองไม่อยู่เหรอ นั่นน่ะ นั่นเนี่ยเบอร์สองไม่อยู่เพื่อน
ยิงบอทแน่เลย ตายหานะ
ไม่อยู่ก็ไม่บอกนะ เงียบเลย เขาฟาร์มยังไม่เสร็จเลยนะเบอร์สอง ไม่ฟาร์มเลยเลย ของยังไม่ได้ฟาร์มเลย
ออกไปข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ไปข้างนอกอะ ถ้าเกิดแข่งจริงนะเจอได้ออกไปด้านนอกนี่มีฮาเลยนะ
ไม่น่าจะใช่บอทมายิงอะถ้าว่า หลุดกลางเกมเนี่ย
เดินมั่วๆซั่วๆแตกหมดไอ้เหี้ย
เก็บเสียง เก็บเสียง SR คูณ8อะไรวะ
คูณแปดเอาครับ
เก็บเสียง SR มีใครเอาไหมครับอ้าวออกแล้ว
เอาเบอร์สองไปไหนอะ กรรม
เพื่อนพี่ไม่ใช่
นี่สิตรี
นี่ไม่เจอเวกเตอร์เลย
ยังไม่เจอเลยครับ
โอ้โห เมืองนี้ทั้งเมืองจะไม่มีเวกเตอร์จริง
ฟาร์มชิลผมฟาร์มชิล
ใครจะคูณ8นะเบอร์อะไรนะ
อ่าเบอร์หนึ่งครับ มีคูณหกให้นะ
ไอ้นี่ไงเวกเตอร์
อ่าคูณหก
โอเค
คุณหกแบเร็วผมโคตรก๊อตอะแค่นั้นแหละ
อ่าอะไรวะกล่อง AR ใครเอาปะ
อัพ AR เหรอโอเคเอาครับ มันนิ่งเหรอบอลหรือว่าอะไร
อะไรนะ
ปรับลากนิ้วเพิ่มเหรอหรือว่าอะไร
คูณหกแบเร็ว
อ๋อ โอเคครับ อัปเกรดอนะเอาไหมเบอร์สี่เนี่ยรอลงมาอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ผมสั่งมาสองอัน
จะใส่เอาไปสอง
สองโคตรฟูเกาะสามเกาะสามดำ
อืมอันนี้เพิ่งได้เกาะสองหมวกสองเลย
สามดำเกาะสามดำ สามดำสามดำ
กอดสองหมวกสองเหมือนเดิม น่าเราผมว่าเราน่าจะต้องไปหาชุบคนเองแล้วพี่
ไป
<laughs>
SLR SLR คูณหกคูณหก
เบอร์สองนี่เขาเล่นแนวอะไรวะพี่สาย support scout attacker IGL หรือ attacker สอง พี่รู้ปะ
ผม support นะ น่าจะมี Attacker 2นี่ไง Key Vector
ได้แล้วผมได้แล้ว
ไม่เจอไฟเขียวแล้วพี่อันนึง
ได้ได้ได้พี่เก็บ ลั่นเร็วเกิน กอซ่าก็สู้ไม่ได้นะ Key Vector บอกไว้เลย ระยะประชิดอะ
สู้ได้ไงอะ เจอ flare แดง flare แดงยิงเลยละกัน
ผมมีตังค์อยู่1,400เนี่ยเอาเวกเตอร์เลยดีกว่าโหมัน
ตรงบอลน่าจะมีคนข้ามมานะ เพราะว่าอยู่ข้างสะพานด้วย
ไม่มีไม่มีไหวชิวไหวชิว
City Hall เอาแล้วรถไปไหนหมดเนี่ย เอา
เอาขโมยไปแล้วพี่
เชิญ
ไม่มีรถเลย อ้าวไปไงแล้วเนี่ย เบอร์สองเขาไปรอแข่งหรือเปล่าบอลใช่ไหม
ผมว่าล
อ่ะ อะไร
เบอร์สองไปรอแข่งหรือเปล่า
แข่งเลยวะพี่
ใช่ไหม
รอแข่งอะไรมันแข่งไอ้45บ่ายสอง45
อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายหนึ่งใช่ไหม
เออ
แล้วน้องไปไหนวะเนี่ย
ไปซ้อมทีมไหมหรอ ไปซ้อมทีมแข่งไหมหรอเอ้ยหรือว่าพี่อยู่ทีมเดียวกัน
เบอร์สามกับเบอร์หนึ่งเป็นทีมตัวสำรองครับ บอลสำรองหรือตัวหลัก
ตี้ไหนมีสองตี้อ่ะผมจะลงตี้ไหนก็ได้ถ้าตี้นี้ครบใช่ไหมผมก็ไปลงอีกตี้หนึ่งไง
อ๋อมีสองที่เนาะโอเค
เออแต่แบบมันอยู่กรุ๊ปเดียวกันอ่ะมันเวลาเดียวกันนะพี่ผมต้องทิ้งอันหนึ่ง
อืม
เบอร์สอง
มาหนึ่งอ่ะ
มาแล้วเบอร์สองมาแล้ว
ผมมาแล้วผมมา
กูว่าเจอบอทยิงตาย
ผมมาแล้วพี่มาแล้ว
เข้าใจ feel ป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าผมรวมกับพวกพี่ผมก็ต้องทิ้งตี้อีกตี้หนึ่งอ่ะ
อืม
ไปไหนมาเพื่อน
ทำธุระนิดหน่อยเพื่อน
นิดหน่อยจริง
พี่
ไม่นิดอ่ะ
ผมลงไปดูไก่
ยิงบอทให้ไปสองสามตัวน่ะ
ผมลงไปดูไก่ให้พ่อ ผมไปถ่ายรูปไก่ให้พ่อ ธุระ
อ๋อเดี๋ยวพวกพี่จะแข่งกันแล้วใช่ไหม
บ่าย 2:40
แข่งกันเช้า
เขาบอกสร้างห้องรอได้10 นาทีสร้างห้องก่อน10 นาทีเขากดตรงเวลา
ผมมีตังค์1,600แล้วซื้อไฟแดงดีไหมเนาะ เก็บไปซื้อไฟเขียว
ซื้อเลยครับซื้อเลยซื้อเลยไฟแดงซื้อเลย
ทำไมพี่ไม่ไปกลางวง
โอ้โห
เฮ้ย
เอดับเอดับ เอดับเอดับ มีใครเอาเป้าเก็บท้ายรถให้
เดี๋ยวพี่หารถอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยเอ้ยเพื่อนขึ้นรถด้วย
เอาป่ะจะเก็บท้ายรถให้
ขอหมวกสามเกาะสามก็ได้
ไปเลยขึ้นรถด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไปเลยไปเลย
มีแต่เกาะสามเขียวอะพี่
ไปเลย
โอ้งั้นไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวผมทิ้งเกาะสามนี้ไปเอานี่ให้อีกเกาะสามไปนึง
เดี๋ยวขึ้นรถ จะพอจะพอ อืม ขับรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ขับโคตรง่าย
มันทิ้งไม่ได้ป่ะพี่ทิ้งเกาะใส่รถไม่ได้ป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในนี่กลางเลย เกาะสามอ่ะ เอดับอยู่ไอ้นี่เอดับอ่ะ
เอดับพี่ไม่เอาก็ได้เดี๋ยวเอาปืนเคาะนี่แหละ
พี่อยู่นอกวงนะ
อยู่นี่อยู่นี่
เอดับมีคนเอาปะขอได้ปะเอดับอะ ไม่เอานะ
เอาเลย ไหนว่านี่นี่นี่พี่
โอเค
นี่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  ข้างหน้านี่
โอ้
โอเคโอเคได้ละ
เอาอยู่1,600นี่นี่นี่พี่เอาไป
เชี่ย เอดับตรงไหนอะพี่
โน่นครับโน่นโน่น
เพื่อน เพื่อนทำ quest ยัง
สามแยกสามแยก ไปใครพอแล้วเดี๋ยวพาไปเข้าวง
ไปพี่พอละ
มันมีบอทมายิงผมเลยเหรอ
ใช่สองตัว
เออผมไปยิงให้เนี่ย
ครับ
กะจะระเบิดปลาซ้ำอ่ะ
อยู่ขอบก็ได้เดี๋ยวค่อยทิ่มทีเดียว หรือจะไปอยู่บนเขาเลย
ทิมเลยพี่ ผมมาไป
เอออยู่ตรงนั้นก็ดีนะ
เดี๋ยวเขาผ่านก่อน
อยู่หว่างกลางเลยนะ คนผ่านสะพานแน่นอนรู้เลยแต่ก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะวงมันบีบแล้วไม่รู้ว่าคนมันจะเข้าหรือยัง
เออ
จากสะพานแม่ง
มีบอท โอ้โอ้โห ใส่กันยับใส่กันยับ
ตรงนี้เล่นยาก
ไม่
เคยลองเล่น
เอาอะไรพี่ ขับอะไรพี่ ขับมอเตอร์ไซค์ไหม
เสียงรถปะ ไม่ใช่ ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเช็ค
เฮ้ยชัวร์ให้ชัวร์
เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ
ไปเดินก่อนเดินก่อน
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเอารถก่อน
โอเคโอเค
หลังส้มโคบดูให้หน่อยหลังส้มอ่ะ
ต้องไหนวะ
mark ส้มอ่ะ mark ส้มอ่ะ
ใช่ใช่
ไหนไหนพี่ดูให้
ไม่มีรถจอดนะปะ
ไม่มีนะทิมได้นะต้อง
โอเคไปไป
แต่หลังนี้ก็ดีเหมือนกันนะมีเปิดด้วย
จอดฝั่งนี้เหรอ เดี๋ยวน่าจะขึ้นมานี่แหละพวกสะพานอ่ะ
หรือตานี้เราจะเจอบอท อย่างเดียว
โอ้ยโอ้ย สั่งโล่ก่อน เอาสักสองอัน
สั่งปืนชุบเลย สั่งดีไปนะ สั่งไว้ดีไหมเพื่อน
ไม่มีอยู่กระบอกหนึ่ง รถมารถมาสะพาน
มีรถมา
คุณยังไกล
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เอ้าเปิดแล้ว
รถไม่น็อกหรอกพี่ไม่ต้องเปิด
จอดจอดจอดเอ้ยไม่จอดไม่จอด เรียกรู้ว่าจะจอดแล้วเมื่อกี้เสียงจากเครื่อง
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ยังไงก็ไม่น็อกกันเมื่อ กี้เลยบอกไม่ต้องเปิด
ไปบ้าน มันไปบ้านเราเปล่า
ยิงยากในรถอ่ะ หมุนเก้าอี้ประมาณ360องศาถึงจะทัน
วัยรุ่นใจโล
เออแบบ
เฮ้ย ประตูเป็นอมตะเหรอ นี่ใครเพื่อน
โลคอยโลคอย พี่ดูบนเขาด้วยนะเดี๋ยวดูนี่ให้
เฮ้ยหลังเราหลังเราหลังเรา
อุ้ย บนเขาใช่ไหมที่เรามา
บนเขาบนเขาเขาใช่เขาที่เรามา
ใช่ใช่ เจ็บหนักเจ็บหนัก
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
โอ้โดนหัว น็อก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 
mark หน่อย mark หน่อย
โอ้ใบสันอยู่ บ้านเก่าเราเพื่อน
อ้อมถล่างนะ
ไอ้เหี้ย เจอใบสันกูลากข้างไหนเลยไง
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเสี่ยงไป
มันจะเสียหมดนะ เพราะโล่ง
เออ
ใช่ใช่
เกิน ไปก็เสีย
เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ เราอยู่กลางเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อย
แต่หมวกมันน่าแตกแล้วอะ
ๆผมไม่เห็นนะมุมผมอะ
พี่ก็ไม่เห็นหรอกข้อขู่ไปงั้นอ่ะ
เมื่อกี้ผมขึ้นหลังคาผมเลยเห็น
อันนี้บอทเด้อ
เฮ้ย
โอเค
อ๋อ เอ้ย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 ยิงกูแล้วยิงกูแล้ว มึงไปคุยเลยนะ
ถ้าเราน็อกหนึ่งอย่าวัดนะ อยู่บนบ้านนะพี่ตัวหนึ่งหลังคา
ตรงหินโอ๊ย
อย่าวัดนะชุบเลยชุบเลยพี่ไหมชุบเลย
เดี๋ยวต้องสโมกอ่ะมันโล่งเกิน
ไม่ได้วัดไม่ได้วัด
อย่าออกไปโล่งนะระวังโดน
หัวแตกว่ะเพื่อน คมหัวมากเลยระวัง
เฮ้ยมันชาร์จกันป้าข้างบน
เพื่อนมีหมวก
น่าจะ
มีหมวกวะ
มันชาร์จกันมันชาร์จกัน
เปิดเปิดเปิด
แจมได้ป้าขึ้นชั้นสองอ่ะยิงได้ป้าชั้นสองอ่ะ
ไม่น่าครับ
มีกันอยู่
ใช่ยิงกันอยู่ ต้องขึ้นหลังคาถ้าจะเห็น
ขึ้นดิขึ้นดิ
ขึ้นจะโล่ง
โอ้ขึ้นไม่ได้วะ
มาขึ้นให้
หมดแล้ว
ล็อกให้หน่อยครบให้หน่อย
หมดแล้วตีหนึ่ง
เออ
โดดได้ปะ
ใช่
ห้องนี้ก็ได้ปะ
เนี่ย จะขึ้นได้แล้ว
ไปยากกันเลย
เมื่อกี้กูขึ้นได้เลย
ไม่มีคนฝั่งนี้ นี่บอท มีคนยิง MK อ่ะ MK แต่งอ่ะ
ซ้ายมาบอลซ้ายมา
รถมาสะพาน น็อกหนึ่ง เจาะยางหน่อย
อยู่ล่างอะไรเหรอเพื่อน
สะพาน ตรงกล่องเลย น็อกอีกหนึ่งป่ะพี่ไหม
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
ไม่ไปแล้วผมได้ป่ะ
ไปดิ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 
มาเดินหน่อย ครบหน่อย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 สองคนครบหน่อย พี่ไม้ล็อกเนินนี้ให้ผมนะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่เคมาเอง
เดี๋ยวผมไปปาระเบิด โอเคโอเค ค่อยๆเล่นเด้อ
รถมาอีกคัน
ไม่คันหนึ่งปะ
รถลงน้ำ
ใช่ไหมอีกคันหนึ่ง
ลงน้ำลงน้ำ
น็อกน็อก
หมดหมดที่นี้หมด
โอเคพี่สวยสวยสวย
พี่ตี้มาใหม่มาใหม่มาใหม่
เข้าวงไปเลยเข้าวงไปเลยเข้าวงไปเลย
เคลียร์ไม้ก่อนเคลียร์ไม้ก่อน
หมดไหม
หมดหมดหมด
ยัง
ตรงสะพานหมด แต่กระสุนหมดเหมือนกัน
กระสุนหมดเหมือนกัน
เออพี่เหลือ60 นัดเนี่ย
ผมเหลือ30 เนี่ย
ไม่ต่างกันพี่
เก็บของก็ไม่ได้
ไหลซ้ายมาไหลซ้ายมา
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเร็ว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 
ไหลรถแล้วไหลซ้ายมาทางนี้
ต้องไปเข้าวงสั่งโดนหรือเปล่า
มีรถมามีรถมาสองคันสองคัน
รถไปรถไปรถไปเดี๋ยวเข้าหลุมเข้าหลุมแล้วสั่งโดนดีกว่า
ไว้จอดเล่นตรงนี้ก่อนพี่จอดเล่นตรงนี้ก่อน
กระสุนเราหมดละ สั่งโดนแล้วมึง
พี่สั่งกระสุนนะ
โอเค เดี๋ยวผมสั่งกระสุนกัน
เดี๋ยวค่อยขยับเดี๋ยวค่อยขยับรอกระสุนก่อนรอกระสุนก่อน
เดี๋ยวผมดูซ้ายสุดให้
ซ้ายมีซ้ายมี
หลังยิง หลังยิงมา ยิงแล้วหลังมาว่ะ
หลังหมดหลังหมด
หมดตี้หมดตี้
ชุบได้ชุบได้
เดี๋ยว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 
ดูซ้ายให้สโมกชุบ เหลือตีบ้านเหลือตีบ้าน
โดนกูมาแล้ว
หลังคาหลังคาที่บ้านอยู่หลังคาบนสุด
ได้พี่รอกระสุนอยู่
กระสุนหมดแล้วเหมือนกัน
โหโดนสามลำเลยเหรอ เกิน
สามลำดิ กระสุนหมดทั้งสามคน เอาอะไรมา
โอเคพอได้อยู่
มา 100 กว่า
บ้านหน้าเราเหรอเพื่อน
ใช่ครับบ้านสุดท้ายเลย
ได้บ้านหน้าเลย
สี่สี่ป่าวะ
หลังหินหลังหินนี้หลังหินนี้
เน็ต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 
เห็นเน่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  เห็นซ้ายมีเห็นซ้ายมี
โอ้โห กลางโลกไม่ทันว่ะ
เห็นซ้ายมี
หินซ้ายน็อกหินข้างหน้าข้างหน้าตัวเดียวยิงหน่อยเห็นไหมขวาขวาบนน่ะ เจอรี่ขวาบนน่ะเห็นไหมน่ะ ต้นไม้อ่ะ สวย เอ๊ะเดินดอพลิกเลย
หมดหมดอีกเหลืออีกตัวเดียวตัวเดียว
สวย ไปเลยเดินเลยเดินสามคนน่ะ
เนินสามเนินสามไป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 
มันน็อกเยอะแล้ว ระเบิดระเบิดระเบิดไปก่อนพี่ระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน เออระเบิดมีให้ใช้ไปเลย ไปหมดระเบิดอ่ะ ลองแฟดนะเจอรี่อ่ะ
เอ
สวย
อ เฮ้ยเอ้ย
เฮีย
แฮกเกอร์
เดี๋ยว support ทำไมยิงได้เยอะกว่าเพื่อนเนี่ย เอา <laughs> งงเลย
เออว่ะ หาอะไรวะ ยิงนำให้ไอ้แฮกเกอร์ไปตั้งสี่สามตัว